นี่จะหั่นหมูก่อนนะครับ ผมใส่หมูไม่เยอะ ผมใส่ติดมันแบบนี้ครับ แค่นี้ครับ เพราะผมซื้อมาครึ่งโลเนี่ย ทำกินเองได้ประมาณ ก็น่าจะหลายครั้งอยู่ครับ ประมาณ ห้าหก ครั้งครับ แค่นี้ถือว่าเยอะอยู่ ผมจะใส่เฉพาะเครื่องมาม่านะครับ เสร็จแล้วครับ ผัดมาม่า สรุปแล้ว ผัดมาม่าเราใช้งบไป ประมาณ ยี่สิบ บาทครับ ไข่ สี่ บาท มาม่า หก เป็น สิบ หมู หมู สาม บาท รวมแก๊สรวมผักก็ประมาณ สิบแปด บาท หรือ ยี่สิบ บาทนะครับ หมูประมาณห้าชิ้นหกชิ้นนะครับ ก็ถือว่าเยอะอยู่ครับ ผมจะไม่ใส่เครื่องเยอะ ผมจะกินเครื่องของมาม่าครับ เคย เคยผัด ผัดถ้าไม่ใส่ผักนะแล้วก็ไม่ใส่หมูครับ มันจะเค็มนะครับ ถ้าใส่เครื่องหมดเลย ห่อหนึ่ง ผมก็ถ้าเกิดใส่ไม่มีผักไม่หมูไม่มีหมูใส่ ผมก็จะใส่เครื่องแค่ครึ่งห่อครับ อันนี้ผมใส่เครื่องหมดห่อเพราะผมมีหมูมีหมูใส่แล้วก็มีผักด้วยครับ ลองชิมดู หอมกระเทียมมากครับ อร่อยครับผม ใส่หมูด้วย ผ่านครับ ผัดมาม่ารอบดึก โอเค ฝันดีครับผม อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ